เริ่มทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ไม่ พิเศษเปิดเข้าไปจังหวะนี้ มง กับพงศักดิ์ พิเศษเปิดมา บอลล้นไปที่ เปิดเข้ามาอมรัตน์ เปิดเข้ามา ไปเช็คคานครับจังหวะนี้วางที่ปกรณ์เกียรติกรเกียรติเปิดมาที่พงศักดิ์ แล้วสวยแล้วพงศักดิ์เปิดมา นภัสยังปัดไม่ได้โอ้โห บอลเกือบถึงดานิโลแล้ว ดาเมียนเปิดมาอีกครั้งหนึ่ง คานิกาซี่โอ้โห มาทำฟาวล์ กรเกียรติ เปิดมาที่พงศักดิ์ พงศักดิ์เปิดมา นภัสออกมาไม่ถึงบอลนะธีรวัฒน์พรศรี เวลา การ ให้ไม่ดีครับจังหวะนี้ อมรัตน์ยังสกัดไว้ได้ เวลาการแข่งขันเวลา ขอนแก่นไม่ได้สวนนะจังหวะนี้ สุธีครับเล่นกับ พงศักดิ์แล้ววิทยาเปิดมาที่มันเลยหัวของ ดานิโล แล้วกฤษณะหยอดเข้ามา ธนพลยังได้บอลอยู่ธนพลเล่นกับภวัตภวัต หมุนตัวยิงแล้วจังหวะนี้ ทีนี้ธรรมรัตน์เปิดเข้าไป ธรรมรัตน์ เปิดเข้ามือของอดิศักดิ์กฤษณะ เปิดมาที่ธนพล ไม่ล้ำครับจังหวะนี้แล้วธนพล เปิดมาที่ภวัตภวัตยิงเลยโอ้โห เจษฎาพร เปิดขึ้นไปที่ภวัตภวัตยิงเลยโอ้โห นี้ จ่ายออกมาที่พงศักดิ์ เปิดไปที่ น้ำตาลตามิตรผล โซดาตาลี สโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 9 ดานิโล โลเปส เซซาริโอ สโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 9 คาร์ลอส ดาเมียน ดอส ซานโตส หมดเวลาการแข่งขัน สโมสรขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับ เปิดบ้านแพ้สโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 0-2